หยุด
หยุดหยุด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ช่องเบ็ดบัวนะคะ
วันนี้น้องเม็ดบัวจะมาทำอะไรคะ มาเล่นเกม
มาเล่นเกม
วันนี้เม็ดบัวจะมาเล่นเกมกิ้งกระป๋องนะครับ
ใช่ค่ะ
กิ้งกระป๋องอย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
โอเค นี่นะครับมีขนม
ครีม
และมีแป้งมีเงิน 20 บาทมีขนมแล้วก็มีวิปครีมนะครับแล้วก็มีเงิน40บาท
แล้วก็ครีม ต่อไปเราจะตามเอาแม่ก่อนนะคะ
ตาใครก่อน
แม่
เอาโอเคแม่เริ่มก่อน
เริ่ม
แม่เริ่มก่อน แม่เริ่มก่อน
แป้ง
กลับคืน ไม่ได้ไหนเนาะ
ไม่ได้
แม่ได้ขนม
ไม่เงิน
แม่ได้ขนมหนึ่งชิ้น
ตามเม็ดบั
ได้ขนมหนึ่งชิ้นเอาขนมปลาเอาขนมวันใหม่มาวาง
ว
ตาเป็นบัว
อย่าให้หนูเอาแป้งอ่ะ
ยังกิ้งอยู่นะครับ ยังกิ้งอยู่ ได้อะไร ได้อะไร
วิบ วิบ
อะไรมันก้ำกึ่งกัน
ไปฝั่งไหนมากกว่ากันล่ะ
อันไหนวะ
ขนม
ให้ขนมก็ได้
เม็ดบัวได้ขนมเย้ เอาไว้ตรงนี้แหละ ต่อไปตามพ่อใช่ไหม
ตาพอ
ต่อไปตาพ่อนะครับ ต่อไปตาพ่อนะครับ
ใช่ค่ะ
พ่อเอาอะไรดีว่า
แป้ง
แป้ง
พ่อขอเงิน20 บาทก็พอ โอ้ พ่อ เอ้ย พ่อ เย้ขนม
ขนมเม็ดบัวไม่กินแล้ว
พ่อได้แล้ว
มา ตามหนูก่อน
อันนี้ห่อใหม่ห่อใหม่สองห่อได้แล้วห่อหนึ่งเหลือห่อหนึ่ง ตามเม็ดบัว
เม็ดบัวขอตาม20
ไม่ได้ตะเลิดตามแม่ตามแม่ตามเม็ดบัว เบาเบาเบา ตะเลิดตามแม่ <laughs> ไม่ร้องค่ะตัวเองทำไม่ได้ เดี๋ยวหนูค่อยได้ อีก เดี๋ยวแม่ได้ไหนแม่ได้ไหน
ครีม
วิปครีมไหม วิปครีมไหม
หยุด
หยุด
ขี้โกง ขี้โกง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ยังไงมันก็อยู่ที่แค่นี้
ไม่อ่านไม่เกี่ยว
ขอเล่นชิม
อย่าขี้โกง กึ่งกลางไม่ได้อะไรนะครับกึ่งกลางไม่ได้อะไรนะครับตรงๆนะครับ กึ่งกลางไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับกึ่งกลาง
ไม่ได้
ต่อไปตาพ่อนะครับ ต่อไปตาพ่อ
โอ้ย
เฮ้ย
แป้ง
แปลก
แป้ง
เฮ้ย ไม้ตะเล็ด ขนม หยุด เอ้ย เอ้ยเอ้ยกึ่งกลางอะเดี๋ยว
กึ่งกลาง
กึ่งกลางไม่ได้อะไร
ตาเม็ดบัว
เบาๆลูก
ปอไม่แน่นอนเลย
A few moments later.
ว้า ดาโดนวิปครีม โดนวิปครีมนะครับ โดนวิปครีมอ่ะโดนตรงไหน อ่ะเทียนแก้วเอาทำเอง กดแรงๆ อีกข้างหนึ่งด้วย ต่อใครตาใครตาแม่แอมตาพ่อเหรอ
แม่
มาตาพ่อพ่อเอาตรงไหนดีพ่อเอาอะไรดีนะ
แป้ง แป้ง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 กลับมาขึ้น
ขนม ขนม
วิปครีม
กึ่งกลาง กึ่งกลาง <laughs> อย่าขยับอย่าขี้โกง ตาแอแอม
โอ้หนู
พ่อก็ติดถุงที่
วิปครีมวิปครีม
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปขยับอย่าเพิ่งไปจับมัน เอาโปะหน้าแม่เลยเอานั่งลงนั่งลง
ใส่แว่น
เอาถอดแว่นออกถอดแว่นออก โปะหน้าแม่เลย
มาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
พ่อหมึกเหรอ
ใช่ พ่อหมึกเป็นคน
เอ้าไม่รอถ่ายรูปก่อนล่ะ
เหม็นนะ อุ้ย ติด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  ขอให้ครีมเด้อ
เฮ้ย
ขอให้ครีมเด้อ ขอให้ตลอดเด้อขอให้
ตังตังตัง
หมด
โอ้ยหยุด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 เฉยๆว่าบัวอย่าไปโดนโต๊ะ โอ้
วิปครีม
โอ้ย
เกี้ยมเกี้ยมสองข้างนะ
ถีบปลาแก้มสองข้าง
แม่แกล้งพ่อ
อุตส่าห์ทำ
พ่อ
เช็ดสิ
ดูครับท่านผู้ชม เข้าตา
หนูขอกินก่อน
ตาใครตาใคร
ตามแม่ แม่ยังไม่ได้ตามเลย ขอให้แป้งด้วย
แค่มันอยู่บนหน
วิปครีมก็ไม่ได้
ใช่
เอาพ่อเลยเอาพ่อเลยเพราะว่าแม่
ก้มลงก้มลงก้มลงยืนหน้ามายืนหน้ามายืนเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเออ
ไม่เคยเข้ารูจมูกไม่
ไม่ ไม่เสยโป้ยเฉย
พอใช่ไงทำไมเรา
A few moments later.
วิปครีม
วิปครีม
ไม่ใช่
วิปครีม
พอไปเติมวิปครีมเลย
วิปครีม วิปครีม
วิปครีมไหม
หนูจะทำเอง
เอาทำเองได้ จิ้มได้นี่แหละค่ะ
อุ้ย
พอรู้สูตรแล้ว เอาแถวนี้พอ พอเอาแถวนี้พอ
แหละเหม็น
โอ้ยมันแรงไปเออ
ไม่ได้เลย แป้งแป้งแป้งของโปรดแป้ง
ว่าได้ขนมหรือเปล่าอย่าบอกนะว่ากึ่งกลาง
อืม
กึ่งกลางตาสุดท้ายละ
ขอให้ตังค์20 บาท อ้าว
ได้ขนม
หนูว่าได้ขนม วันนี้เราก็จบคลิปแล้วนะคะ
ครับ ขา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยสวัสดีครับ
ย ค่ะ